หลังจากคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับเลนะได้มีการเปิดภาพนักแสดงจากซีรีส์วายน้องบะหมี่พี่เกียวกุ้ง วันนี้นะครับเลนก็เลยจะมาสปอยเรื่องราวต่างๆกับทุกคนได้ฟังกันมาดูกันว่าเรื่องนี้จะมีเส้นเรื่องเป็นยังไง แล้วก็ลงเอยยังไงบ้าง สำหรับซีรีส์วายน้องบะหมี่พี่เกียวกุ้ง เป็นการพูดถึงเรื่องราวของบะหมี่เด็กฝึกงานรูปหล่อพ่อรวยหุ่นล่ำบึก ไปฝึกงานที่ Jasper Luxury Hotel ซึ่งเป็นโรงแรมหรูแห่งหนึ่งในกรุงเทพ โดยไม่มีใครรู้เลยว่าพ่อของเขาเป็นเพื่อนกับมิสเตอร์จัสเปอร์เจ้าของโรงแรม บะหมี่เป็นหนุ่มเจ้าสำราญ มีเสน่ห์ เจ้าเล่ห์เจ้าคารมคมคายยังหาตัวจับยาก เมื่อไปฝึกงานวันแรกก็ได้พบกับเกียวกุ้ง หนุ่มน้อยหน้าตาน่ารัก ไว้ผมหน้าม้าหน้าเหมือนแมว ดูใสๆไร้เดียงสา จนบะหมี่คิดว่าอาจจะเป็นผู้มาฝึกงานเหมือนกับเขา แต่เกียวกุ้งกลับแก่กว่า มีตำแหน่งเป็นผู้ฝึกอบรมประจำแผนก และยังเป็นพี่เลี้ยงฝึกงานของเขาอีกด้วย เพราะชื่อที่สอดคล้องกันโดยบังเอิญทำให้เกียวกุ้งคิดว่าบะหมี่แกล้งบอกว่าตัวเองชื่อบะหมี่เพื่อล้อเลียนเขาเล่นตอนเจอกันครั้งแรก แต่ทันชนกสาวน้อยตัวเล็กรุ่นพี่คนสนิทในออฟฟิศก็ยืนยันว่า เด็กคนนี้ชื่อบะหมี่จริงๆทำให้เกียวกุ้งเบหน้าใสพร้อมพูดว่า คนอะไรชื่อบะหมี่ตัวอย่างกับหมีควาย ซึ่งเหมือนเป็นการเปิดศึกไกลๆระหว่างเขากับเด็กฝึกงานท่าทางเจ้าเล่ห์คนนี้ แม้เกียวกุ้งจะพยายามโฟกัสกับงาน แต่ดูเหมือนจะคอยบอกตลอดตั้งแต่วันแรก เกียวกุ้งเลยทำหน้าบึ้งและออกแนวดุกับบะหมี่เสมอ แต่ในสายตาบะหมี่แล้วใบหน้าดุนั้นกับช่างดูน่ารัก เหมือนแมวน้อยกำลังขู่ทำให้เขารู้สึกสนใจและอยากจะแกล้งจีบเล่นดูแบบสนุกๆเพราะอยากเห็นปฏิกิริยาของเกียวกุ้งว่าจะน่ารักแค่ไหน เขาเริ่มด้วยการซื้อช็อกโกแลตมาฝาก เป็นช็อกโกแลตราคาแพงของโปรดเกียวกุ้งพอดี แต่เกียวกุ้งก็ยังวางท่าและทำเป็นกินอย่างเสียไม่ได้พอเห็นเกียวกุ้งกินบะหมี่ก็เริ่มถามว่าอร่อยไหม เมื่อเกียวกุ้งตอบว่าอร่อยบะหมี่ก็ได้ทีรีบบอกว่าตัวเองนั้นอร่อยกว่าช็อกโกแลตกล่องนี้อีกนะ อยากชิมเมื่อไหร่ก็บอกกันได้เลยทำให้เกียวกุ้งทั้งเขินทั้งโกรธและบอกบะหมี่ว่า มาฝึกงานก็ควรสนใจเรื่องงานมากกว่า และรู้จักสำรวมบ้าง แต่จากนั้นบะหมี่ก็ซื้อขนมแพงๆมาฝากเกียวกุ้งทุกวัน ซึ่งก็พลอยเป็นลาภปากเพื่อนๆในออฟฟิศคนอื่นไปด้วย แต่ไม่ว่าบะหมี่จะเอาใจด้วยของแพงแค่ไหน เกียวกุ้งก็ไม่ยอมใจอ่อนเสียทีบะหมี่ยังคงทำเป็นหมาหยอกไก่และห่วงก้างเกียวกุ้งอยู่ตลอดเวลา แต่การทำงานร่วมกันทุกวันทำให้บะหมี่ได้เห็นอีกด้านหนึ่งของเกียวกุ้ง นอกจากความน่ารักใสๆ เขาสังเกตได้ว่าเกียวกุ้งเป็นคนที่ตั้งใจทำงาน มีความสามารถ และมีหัวใจของคนทำงานสายฝ่ายฝึกอบรมจริงๆ ทำให้บะหมี่เริ่มมองเกียวกุ้งด้วยความนับถือขึ้น จากการจีบเล่นๆเพื่อแกล้ง บะหมี่กลับเริ่มรู้สึกชอบเกียวกุ้งขึ้นมาจริงๆ เขาเลยตั้งเป้าหมายไว้ว่า ไม่ว่าอย่างไรเขาก็จะจีบเกียวกุ้งให้ติดก่อนฝึกงานจบให้ได้ บะหมี่ทำทุกวิถีทางที่จะให้เกียวกุ้งชอบ ไม่ว่าจะเอาใจต่างๆ นานา หรือการแสดงให้เห็นว่าเขาขยันและตั้งใจเรียนรู้งานจริงๆ กลับกันเกียวกุ้งก็เริ่มสนใจบะหมี่และเริ่มใจเต้นตึกตักเมื่ออยู่ใกล้กัน และแอบใจอ่อนเวลาเห็นบะหมี่ตั้งใจเรียนรู้งาน แม้จะทำท่าทางรำคาญหรือต่อต้าน แต่ก็เกิดความรู้สึกย้อนแย้งในตัวเองเสมอ พวกเขาชอบแอบมองและแอบตื่นเต้น เมื่อเห็นกล้ามแขนเป็นมัดๆของบะหมี่อย่างไม่รู้ตัว และชอบเกิดอาการเมากล้าม จนเผลอพูดอะไรออกไปแบบไม่ยั้งคิด จนเหมือนเป็นการอ่อยบะหมี่ไกลๆทำให้บะหมี่ได้ใจยิ่งรุกจีบหนักกว่าเดิม จนวันหนึ่งเกียวกุ้งยอมให้บะหมี่ไปส่งที่คอนโดทำให้ทั้งสองรู้ว่าคอนโดของพวกเขาอยู่ใกล้กันโดยบังเอิญ จากนั้นบะหมี่จึงไปรับไปส่งเกียวกุ้งทุกวัน และยังคงเอาใจสารพัดจนเกียวกุ้งเริ่มใจอ่อนและยอมไปดูหนังด้วยกันในวันหนึ่ง เกียวกุ้งยอมปล่อยให้บะหมี่โอบไหล่ในโรงหนัง จากนั้นพวกเขาก็ไปกินมื้อค่ำกันที่ร้านบะหมี่เกี๊ยวปู ร้านประจำแถวคอนโดของเกียวกุ้ง ในที่สุดบะหมี่ก็จีบเกียวกุ้งติดก่อนฝึกงานจบ พอคบกันเป็นแฟน ความน่ารักของเกียวกุ้งทำให้บะหมี่หมั่นเคี้ยวและอยากจับฟัดตลอด บ่อยจนโดนเกียวกุ้งแบน กว่าจะได้รับการปลดแบนบะหมี่ก็แทบแย่ แม้เกียวกุ้งจะยังขัดเขินกับการมีแฟนเด็ก แต่ก็ยอมรับว่าเด็กมันเอาใจเก่งจริงๆ เอาใจสารพัดจนเกียวกุ้งยอมอ่อนข้อให้ในหลายๆ อย่างบะหมี่ถึงกับจัดเซอร์ไพรส์วันครบรอบ 6 เดือนระหว่างเขากับเกียวกุ้งด้วยดินเนอร์สุดหรูในเพนท์เฮาส์ของตัวเอง โดยมีคุณเกษณีเป็นหัวหน้าบัตเลอร์ของครอบครัวจัดแจงทุกอย่างให้ แต่นั่นก็ทำให้คุณเกษณีได้รู้ว่าบะหมี่คบหากับผู้ชายด้วยกัน เธอจึงนำเรื่องนี้ไปรายงานคุณพ่อของบะหมี่ตามหน้าที่พ่อของบะหมี่เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จและมั่งคั่งมาก เขาไม่เคยเข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของลูกมาก่อนเลย ไม่รู้ว่าบะหมี่มีรสนิยมแบบไหน พอรู้ว่าบะหมี่มีรสนิยมรักเพศเดียวกัน เขาก็ไม่ยอมรับ พ่อลูกทะเลาะกัน จนพ่อต้องยกตัวอย่างลุงของบะหมี่ที่เป็นเกย์และตอนนี้ชีวิตล้มลุกคลุกคลานไม่มีชิ้นดี แถมเมืองไทยยังไม่มีกฎหมายรองรับการสมรสเท่าเทียมอีกด้วย แต่ยังดีที่มีคุณแม่คอยแอบช่วยเหลือบะหมี่อยู่ จนท้ายที่สุดแม้พ่อจะยังไม่ยอมรับความสัมพันธ์ แต่ก็ไม่ได้ห้ามหรือขัดขวางอีกต่อไป แต่ก็ยังคาดโทษไว้ว่าสักวันจะรู้สึก เพราะความรักของเพศเดียวกันมันไม่ยั่งยืนหรอก บะหมี่จึงมุ่งมั่นว่าเขาต้องพิสูจน์ให้พ่อได้เห็นว่าโลกได้เปลี่ยนไปแล้ว และความรักระหว่างเพศเดียวกันมันไม่ใช่เรื่องผิดแปลกหรือประหลาดอีกต่อไป ในทางกลับกันพ่อแม่ของเกียวกุ้งนั้นรู้มานานแล้วว่าลูกมีรสนิยมแบบไหน แม้จะไม่เคยพูดกันตรงๆก็ตาม พวกท่านจึงยอมรับได้เมื่อเกียวกุ้งพาบะหมี่ไปที่บ้าน อีกทั้งยังพร้อมสนับสนุนเสมอ หากจนแล้วจนรอดพ่อของบะหมี่ก็ยังไม่ยอมรับ บะหมี่กับเกียวกุ้งยังคบหากันต่อไป และได้ฉลองครบรอบกันทุกๆปี ถึงแม้การเริ่มต้นจะมาจากการตั้งใจหยอกเล่น แต่พอได้คบหากันจริงๆแล้ว ทั้งสองก็เข้าใจกัน ผูกพันกันและรักกัน จนในวันหนึ่งบะหมี่ได้มอบแหวนแทนใจให้เกียวกุ้ง และให้สัญญาว่าจะฝ่าฟันทุกอุปสรรคไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเรื่องราวต่างๆที่เรนาได้พูดถึงไปบอกเลยนะครับว่าเป็นการ spoil แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเป็นแค่คู่หลักนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีอีกหลากหลายคู่มากๆที่มีความน่าสนใจเพื่อนๆเนี่ยสามารถติดตามเวอร์ชันเต็มได้ในซีรีส์น้องบะหมี่พี่เกี๊ยวกุ้งสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนอาจจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เลนด้วยนะครับและถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอนี้มากๆก็สามารถกดแต่งได้เลยวันนี้เลยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบาย